ชาวต่างชาติชี้ เรื่องที่ชาวตะวันตกเข้าใจผิดเกี่ยวกับประเทศไทย กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะผมจะพาไปส่องความคิดเห็นเกี่ยวกับชาวต่างชาติละกันนะครับผมที่มีหลายๆเรื่องนะฮะที่ชาวตะวันตกเนี่ยเข้าใจผิดเกี่ยวกับประเทศไทยนะครับผม ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะฮะความเห็นที่หนึ่งนะฮะได้ตอบกลับว่า ในอดีตฝรั่งต้องมาล่าอาณานิคมเพื่อครอบครองดินแดนบริเวณนี้แต่ปัจจุบันเราเปิดกว้างให้เข้ามาท่องเที่ยวแถมถ้ามีความสามารถก็จะให้ที่อยู่อาศัยอาจดูคล้ายสมัยอยุธยาแต่จะต่างกันในแง่จำนวนการมาถึงของฝรั่งก่อนหน้านี้ค่อนข้างจำกัดตอนนี้จะเป็นการหลั่งไหลมาอย่างมากมายเราจำเป็นต้องคัดกรองคนที่เก่งๆและปรับตัวได้ดีเพื่อให้เข้ากับวัฒนธรรมไทยไม่มาเปลี่ยนแปลงมากเกินไปซึ่งไทยเองก็ปรับเข้าหาตะวันตกมาโดยตลอดอยู่แล้วนะฮะ ความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ตราบใดที่ประเทศไทยยังคงไร้ซึ่ง ไว้ซึ่งอัตลักษณ์นะฮะและวัฒนธรรมแบบไทยๆโดยมีศาสนาพุทธเป็นแกนหลักอยู่ผมกลับไม่กลัวการกลืนชาติเลยแฮะไทยซะอีก ที่กลืนผู้คนจากหลากหลายชาตินะฮะให้กลายเป็นคนไทยทั้งในอดีตและปัจจุบันและในอนาคตก็จะเป็นแบบนั้นแม้ปัจจุบันมีคนรุ่นใหม่และสื่อบางส่วนพยายามด้อยค่าแบ่งเขาแบ่งเราใส่ความคิดสุดโต่งเข้ามาก็ตามแต่คนรุ่นใหม่ที่มองเรื่องการดำรงอยู่ของอัตลักษณ์และวัฒนธรรมว่าเป็นสิ่งที่ดีกลุ่มคนพวกนี้จะมีมากกว่าและคอยดูเลตความคิดหรือทัศนคติแย่ๆให้เจือจางลงไปเพราะประเทศไทยไม่ใช่ชนชาติแต่ประเทศไทยคือแหล่งรวมเลือดเนื้อชาติไทยเป็นเบ้าหลอมจากหลากหลายพหุวัฒนธรรมจนเกิดเป็นรัฐชาติในปัจจุบันสังคมไทยยังเป็นสังคมที่ยกย่องคนเก่งและคนดีอยู่ดังนั้นเพื่อดังนั้นเชื้อชาติจึงส่งผลกระทบน้อยมากเชื่อสินะฮะ ความเป็นต่อไปแล้วกันนะครับผมนะฮะ มาเที่ยวก็พอแล้วไม่อยากให้ย้ายมาอยู่ถาวรเพราะถ้าพูดกันตามความจริงต่างชาติก็ไม่ได้รักประเทศไทยจริงๆหรอกที่เขาอยู่คือเหตุผลหลักเลยประเทศไทยเนี่ยค่าครองชีพมันถูกทุกอย่างเข้าถึงง่ายสะดวกสบายอาหารการกินถูกและดีโรงพยาบาลก็เข้าถึงง่ายราคาค่าเช่าที่อยู่อาศัยก็ถูกถ้ากลุ่มคนต่างชาติยังคงทำงานออนไลน์กับประเทศตัวเองแต่ใช้ไทยเป็นเพียงแค่ที่อยู่อาศัยเงินเดือนยังไงก็เหลือเก็บมีแต่รวยนะฮะแต่กลับไปประเทศตัวเองคือเงินแทบจะไม่เหลือเพราะทุกอย่างคือแพงทุกสิ่งแต่ถ้าต่างชาติเนี่ยที่มาอยู่ไทยทำงานบริษัทในไทยเงินเดือนจะน้อยกว่าตอนอยู่ประเทศตัวเองถ้าแปลเป็นค่าเงินบาทแล้วคนกลุ่มนี้ส่วนมากจะใช้จ่ายแบบประหยัดมากๆเพราะเขาเริ่มซึมซับความเป็นอยู่ของคนไทยไปแล้วนะฮะพวกคนกลุ่มนี้คือไม่คิดใช้เงินฟุ่มเฟือยนะเอาง่ายๆคือสรุปคือที่ต่างชาติอยากย้ายมาไทยเพราะทุกอย่างคือถูกและดีสำหรับพวกเขาและหลายอย่างนะฮะ เข้าถึงง่ายสำหรับพวกเขา ถ้าประเทศไทยค่าครองชีพแพงค่าเงินสูงขึ้น และสาธารณูปโภคเข้าถึงยากมากขึ้น ต่างชาติก็ไม่อยากจะมาอยู่เลย เพราะถ้าต่างชาติรักประเทศไทยจริงๆ จะแพงหรือจะถูกจะเข้าถึงยาก เขายังคงอยู่ นั่นแปลว่าเขารัก แต่ไอ้ที่มาอยู่มากินมาทำงานเนี่ย คือเพราะเขาไม่ต้องจ่ายแพงค่าครองชีพนะฮะ ความเป็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ผมอยู่ยุโรปบอกเลยว่ามันจริงทุกอย่างเลย มีฝรั่งที่อยากมีคู่ชีวิตเป็นเอเชียกันมากมาย เพื่อที่ตัวเขาจะได้มีโอกาสย้ายออกมาจากยุโรป ฝรั่งคนรุ่นใหม่ที่เคยคุยก็อยากจะออกจากยุโรปมาอยู่ทางแถบเอเชีย แต่เขาอยากมาเวียดนามเยอะเหมือนกันนะ ไม่ใช่แค่ไทยหรอกนะฮะ ได้ยินแล้วก็มันกลัวมากกว่าดีใจ ให้ไทยเป็นบ้านหลังที่สองก็พอ ออกแนวไหลมาหาของถูกคิดแบบเซเว่นนะฮะ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะฮะ ความเป็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ทัศนคติของผมนะครับผมชอบฝรั่งนะ โดยเฉพาะคนอีสาน มองกลับมุมระหว่างคนไทยที่ไปใช้ชีวิตที่อเมริกายุโรป ไปประกอบอาชีพถือครองที่ดิน ผมมองแบบ win-win เสมอภาคครับ ฝรั่งนิสัยน่ารักกว่าคนจีนครับ เข้ากับคนไทยได้ดี มาเลยครับคุณภาพ ดีกว่าจีนเทาแน่นอน อันนั้นน่ากลัวกว่าคนอเมริกันยุโรปชาติตะวันตก เหมาทั้งหมู่บ้านโรงแรมทัวร์ศูนย์เหรียญแห่งมิติใหม่ของการท่องเที่ยวหนักเข้าไปอีกกองคาราวานรถบ้านนี่แหละประเทศไทยจะเป็นแค่ทางผ่านให้มาจอดปั๊ม แวะเทขี้เทเยี่ยวเท่านั้นแหละ ไม่ได้เม็ดเงินทางศุลกากร ภาษีท่องเที่ยวอะไรเท่าที่ควร ดีแต่คนไทยชอบหมูกระทะเนื้อย่างเกาหลี ชาบูญี่ปุ่น ถ้าเปิดร้านแข่งได้เหมือนปลูกทุเรียน พี่คงเหมาทั้งตึกแนวตึกแถวเหมือนบนทนห้วยขวางนะฮะ ความเป็นต่อไปแล้วกันนะครับผม บอกตรงๆเลยว่ายินดีต้อนรับนะ ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยแต่ก็ไม่เห็นด้วยที่ต่างชาติจะแห่แหนกันมาอยู่เมืองที่เมืองที่เมืองไทยนะฮะ มาด้วยเหตุผลทางเศรษฐกิจทั้งนั้น จนทุกวันนี้คนไทยเองจำนวนไม่น้อยได้กลายพันธุ์ทั้งรูปร่างหน้าตากรอบความคิดคติความเชื่อ จนแทบไม่เหลือความเป็นไทยจริง อย่าหาว่าหัวโบราณเลยนะ พอรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะฮะ ไปต่อกันอีกความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผมนะฮะ ก็มาเยอะอยู่แล้วแหละ แต่การให้สัญชาติไม่ง่ายหรอกนะ อยากให้กำหนดแบบต้องพูดไทยได้และเขียนไทยได้ต้องรับวัฒนธรรมไทย และทัศนคติก็ต้องดี ไม่มีประวัติอาชญากรรม มีเงินมาเยอะและหรือมีความรู้สูงๆและต้องมายุ่งเรื่องการเมืองของไทย พวกต่างชาติเนี่ยคอร์รัปชันมันหัวรุนแรงนะฮะ พวกอาชญากรเข้ามาแล้วมาก่อความวุ่นวาย มาเอาเปรียบคนไทย เราไม่ต้องการอย่าให้เข้ามาแม้แต่คนเดียวนะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผมคลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ